ไปคุยเรื่องพิทักษ์กันสักที
ใช่
พิทักษ์พิมพ์แป้นะครับ แน่นอนว่าคุณผู้ชมก็คงไม่ต้องเกริ่นอะไรมากมายกับเหตุการณ์
พูดชื่อก็รู้เลยนะ เสี่ยแป้ของน้องอาร์มชุติมา
เขาคบกันนานเนี่ย
น่าจะสักครึ่งปีได้มั้งหรือปีนึงประมาณนี้แหละ
อ่า ความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอนะครับคุณผู้ชมเราคือคนรักกันเนี่ยเราต้องให้กำลังใจ มันไม่เกี่ยวกับอะไรในสนาม แต่ว่าในสนามที่เป็นพฤติกรรมที่
เดี๋ยวก่อน
เขาออกมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทัวร์ลงอีก อย่างนี้
<laughs> ไม่ผมอ่าน
คือผมจะบอกงี้ก่อน support กันได้เข้าข้างกันได้
อ่า อ่า
แต่ถ้าคนทำผิดแล้ว support ในแบบผิดๆอันนี้ต้องไปกันทั้งหมดเลยนะต้องเปลี่ยน
อ่า
mindset กันหมดเลยนะ
ก็
สมมุติผมเป็นเพื่อนซีน แล้วซีนไป
อ่า
ขโมยขยะ
อ่า
หรือขยะออกมาแล้วซีนก็บอกว่าไม่เป็นไรของผมแบบบ้านผมนะบ้านผมแต่มันรกอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วผมบอกว่าแล้วทัวร์มาลงซีน
อ่า
บอกว่าโหคุณซีนทำไมเป็นนิสัยเป็นอย่างนี้ล่ะแล้วผมบอกว่าผมก็ไปบอกว่าสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เฮ้ยรู้จักกันต้องเตือนกันสิ
อ่า ก็เขาอาจจะเตือนแล้วไง
ไม่เขาไม่ได้เตือน
อ่ะช่างมัน <laughs> เราข้ามวันนี้ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอีกระลอกหนึ่ง
เออ
เอาว่าจังหวะเนี่ย คือมันก็ไม่ได้ศอกนะมันเหมือนแบบมันต่อยเออแบบแบบออกหมัดอ่ะ
มันต่อยเลย <laughs> ต่อยเลยต่อยเลย ออกมาออกมา
มัน ไม่รู้ว่า ตอนนั้นเขาอะไรโดนนึกออกไหม
คือคืออย่างอย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมบอกบอกบอก
อะไรมันโดนใจมากอยากรู้
บอกเมื่อกี้ว่าผมว่าผมว่าเรื่องของพิทักษ์เนี่ยน่าจะมีอะไรนอกสนามที่อยู่ในใจอยู่ แล้วมันดันระเบิดออกมาจริงๆสกอร์
อืม
สี่ศูนย์ เนี่ยเป็นสกอร์ที่ไม่ควรอารมณ์ร้อนแล้ว
ใช่
<laughs> เพราะอะไรเพราะมันกลับมายากแล้ว
มันกลับมายากแล้วมันมันมันก็แบบ
อ่า
มันเป็นอะไรที่แบบอีกสิบนาทีสุดท้ายเนี่ย
ถูก
ทำหน้าที่ของตัวเองพอ
ถูกคือคือถ้า
คือ มันไม่ใช่ว่าเบียดเบียดกันหนึ่งเออ
ถูก ถ้าสกอร์บทบทกันหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเออมันมันใจร้อนมันเข้าใจได้สกอร์สี่ศูนย์ไม่ใช่สกอร์ใจร้อนแล้วมันเป็นสกอร์ที่พร้อมจะรับสภาพรอหมดเก้าสิบนาที
อืม อืม อ่าใช่ไอไอฝ่ายบุกเนี่ยก็คงไม่เอาอะไรแล้วแหละ
ใช่
อ่า
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเคสเนี้ยผมว่าพิทักษ์เองอาจจะมีอะไรนอกสนามที่มาทำให้แวบนั้นมันมันดูตัดสินใจผิดพลาดไปหน่อยซึ่ง
อืม
ตัวเขาเองก็ต้องบอกว่าเขาก็ใจร้อนอ่ะ
อืม
แต่กว่าจะขอโทษก็ <laughs> วันหนึ่งมั้ง
เอาพูดกันตามหลักความจริงเลยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะว่าผมอะวันนั้นอะเมื่อวานเอาพูดแล้วกันไหนๆก็เล่าแล้วครับคือไปจัดอ่า
ครับ
Sport Corner
ครับ
แทนป๊อป
อ่า
แล้วมันมีเคสเนี่ยข่าวเนี่ยผมก็เลยบอกเฮ้ยเราเราก็
อ่า
คือมาเรามาพูดเหมือนตู่เลยคือว่าเราเนี่ยมันทำผิดกันได้ผิดพลาดกันได้ใช่ไหมอะไรแบบ
อืม อืม
อ่าสโมสรลงโทษแล้วโดนใบแดงไปแล้วเดี๋ยวโดนแบนอีกอะไรเงี้ย
อืม
เราก็น่าจะให้โอกาสไหมมันจะมีแบบหลายๆคอมเมนต์สวนขึ้นมาซึ่งผมก็งง
คือ
ซึ่งผมก็งงคือคือเอายอมรับตามตรงว่าผมไม่ได้ดูไม่ได้ตามชลบุรีแล้วก็ไม่ได้เออ
<laughs> คุณไม่ คุณไม่ รับมือทัวร์ให้เป็นเลย
ผมก็งงเอ๊ะผมก็มานั่งนึกแล้วผมก็ไปไล่ดู
<laughs> เออ
อ่าไล่ดูคอมเมนต์อ่าไล่ดู search ชื่อ อ๋อก็เลยอ๋อขึ้นมาว่าอ๋อนี่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำ
เอ่อครั้งที่แล้วก็เพิ่งจะเมื่อประมาณสองวีคกับเรียวเฮอะไรอีก
นั่นสิมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่าผมอ่ะอ๋อก็เข้าใจแล้วว่าทำไมแฟนบอลถึงท้วงขึ้นมา
เราเราต้องเราต้องไม่พูดว่าให้โอกาสเขาเราต้องบอกว่าเขาต้องได้รับบทเรียนผมมาเป็นคนพูดในไลฟ์
ถูกอันนี้ผมเห็นด้วยอันนี้ผมเห็นด้วย
คือ คือผมพูดในไลฟ์แล้วผมก็พูดทุกที่ด้วยถึงแม้ว่าชลบุรีกับบอร์ดบริหารของชลบุรีผมจะรู้จักเป็นการส่วนตัวนะแต่ผมก็พูดในในเคสของการที่เป็น
อ่า อืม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 
commentator แล้วกันว่า เคสนี้พิทักษ์ต้องได้รับบทเรียนและบทเรียนของเขาอ่ะมันไม่ควรจะแค่สามนัดหรือสองเดือนมันควรจะจบฤดูกาลให้เขาไปพักสงบสติอารมณ์
อืม
ไทยลีกต้องลงโทษ
อายุยังน้อยไหมอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้ามั้งยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยประมาณนี้
ก็ยังก็ยังโอเคก็ยังโอเค
คืออย่างนี้ ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมไม่ได้แช่งให้พิทักษ์แบบจะต้องเลิกเล่นเป็นนักฟุตบอลนะครับ
เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ถึงขนาดนั้น
คนเรากลับตัวกันได้ครับแต่มันต้องมีสเปซอย่างน้อยอันดับแรกเลยทำไมผมถึงแนะนำว่าควรจะพักจนจบฤดูกาลหนึ่งเลยนะ
อืม อืม
คนจะลืมจะซาแล้ว มันจะเป็นผลดีกับไทยลีกเพราะว่าเรื่องนี้
เป็นผลดีกับตัวเองด้วย
เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ภาพของ ของตัวชลบุรีของตัวเขามันคือภาพของไทยลีกที่อ้าว
อ่า เพราะอ่าคนนอกมองเข้ามาเนี่ย
ถูกต้องบอลไทยไปมวยโลกอีกแล้ว
คนที่ไม่ได้ติดตามบอลไทย มันต่อยกันอีกแล้วว่า
ถูกเห็นไหม
ทั้งทั้งที่ความจริงเนี่ยมันเว้นไปนาน
ปีสองพันยี่สิบสี่มันยังต่อยกันอยู่เลย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเคสเนี้ยพิทักษ์ควรจะต้องโดนแบนอย่างน้อยจนจบฤดูกาลสำหรับไทยลีกนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เพื่อให้เขาไปสงบสติอารมณ์
คือ
เพื่อให้เขาไปทบทวนตัวเอง
คือคือเดี๋ยวเอาโทษที่สโมสรออกมาก่อนอ่าตัดเงินเดือนสามเดือน
อ่า อ่า
อ่าใช่ไหมหลักๆเลยตัดเงินเดือนสามเดือน
ใช่แล้วก็มีบำเพ็ญประโยชน์อะไรเงี้ย
อ่าเป็นเป็นประโยชน์โดนแบนโดนแบนนี่โดนแบนตามใบแดงอยู่แล้ว
คือ ใช่ใช่คือผมมองงี้ว่าเขาต้อง
อ่า แต่ว่าทางไทยลีกยังไม่ได้มีอะไรออกมา
ยังไม่มีบทเรียนเออยังไม่มีบทลงโทษเขาต้องพักสงบสติอารมณ์แล้วที่สำคัญคือมันจะดีกับตัวเขาเองตรงที่เขาจะได้รู้ว่า
อ่า อืม
เนี่ยคือบทเรียนสำคัญแล้วเขาจะโดนแบนแบนอีกอย่างอย่างอย่างเคสที่ต่อยต่อยกันนะนะ
อืม อืม
อ่ะที่เราเขามาเปรียบเทียบกันก็คืออิสราเอลน้อยใจบุญที่โดนแบนตลอดชีวิต
เออใช่
บางกอก เอฟ ซี
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นคือมันเป็น worldwide อันนั้นผมรู้สึกว่าลงโทษแบนแรงไปหน่อย
เออ
ปีหนึ่งก็พอแล้ว
อืมอืมอืม
อันนั้นอันนั้นแรงเกินไป
อืมอืม
แล้วก็อีกเคสนึงก็คือเคสของสารวัตรเดชมิตรต่อยท้องกรรมการโดนแบนแปดแมตช์
อืม
ประมาณสามเดือนเนี่ยมั้งตอนนั้นอ่ะหายไปเลยแล้วก็โดนตัดเงินเดือนด้วยซึ่งเขาก็
อืมอืมอืม
อันนั้นเป็นเคสของการลงโทษแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เคสแบบนี้ก็จำเป็นจะต้องเบรกให้เขาไปสงบสติอารมณ์เพื่อให้ตัวเขาเองได้กลับมาแล้วมีบทเรียนสำคัญของชีวิต
อืม
อืม
นะครับผมอ่ะเรื่องฝีไม้ลายมือไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วแล้วก็
ครับ
คุณผู้ชมคิดยังไงก็พิมพ์กันเข้ามาได้นะครับผมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ